มาอีกแล้วจ้า กับกล่องรีวิววันนี้ วันนี้จะมารีวิวไม้เซลฟี่ของเสี่ยวมี่ สินค้าคุณภาพจากเมืองจีนจ้า อันเนี้ยนะ ยืดได้หดได้แต่ว่ามันจะยาวไม่ได้มากนะ อันนี้ก็คือว่าจะเซลฟี่ได้ในระดับหนึ่ง แล้วก็ตรงแกนของมันตรงเนี้ยนะคะ จะปรับว่าจะเป็นแนวตั้งแนวนอนนี่คือได้หมด แล้วก็จะมีรีโมทมาให้ อันนี้เป็นรีโมทบลูทูธนะ ก็คือต่อเข้ากับบลูทูธในเครื่องโทรศัพท์ของเรา ก็จะสามารถกดที่รีโมทตรงนี้ได้เลย ใช้งานง่ายมากๆ เนี่ยเห็นไหมแล้วก็ถ้าไม่ใช้งานก็เก็บไว้ในช่องตรงนี้ จะเป็นช่องเก็บรีโมทจะได้ไม่หายเนาะ เออดูสิวิธีการจงการจับ มันจับถนัดมืออยู่นะปูว่ารุ่นเนี้ย แล้วตรงนี้ก็เป็นขาตั้งได้ด้วย เป็นสามแฉกเห็นไหมแบบเนี้ย เอ้ย ขาตั้งเขาก็โอเคอยู่นะ ไม่กระโหลกกะลานะจ๊ะอันนี้ เห็นไหมเออ มันตั้งได้นะ อ่ะ ไม่ใช่ก็หุบไป แล้วก็นี่มาจับถือ เออ เฮ้ยปูว่ามันโอเคอะแล้วก็ปุ่มกดนี่คือมันใกล้กับมือ ส่วนใหญ่เนี่ย อันเนี้ยปูอะจะเอาไว้ใช้ถ่าย vlog อ่ะ นี่รีโมท รีโมทจะใช้แบบเสียบไฟนะ ถ้ามันหมดก็เนี่ยใช้สาย USB เสียบได้เลย เดี๋ยวเขาจะมีมาให้ด้วย นี่เสียบแล้วก็ให้ไฟขึ้นแบบเนี้ย เนี่ยก็คือว่าแสดงว่าอันเนี้ยใช้ได้ เดี๋ยวเราจะลองมากับโทรศัพท์จริงๆ ดูซิว่าจะเป็นยังไงบ้าง อันนี้โทรศัพท์ที่ใส่ก็คือมีเคสด้วยนะ นี่อันนี้จะลองดูก่อน อันนี้จะเป็นแบบว่าถ่ายแนวตั้ง เออ ใส่แล้ว เอ้ย มันก็ไม่งกแงกนะ เออ ใช้ได้อยู่ ใช้ได้อยู่ อ่ะ เดี๋ยวลองแนวนอนบ้าง เออ ได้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  ส่วนใหญ่เนี่ยปูจะเอาไว้ใช้ถ่าย vlog ก็คือถ่ายคลิปวิดีโออะไรอย่างเงี้ย คือว่ามันไม่ได้ยาวมาก แล้วก็มันกระทัดรัดทำให้เราจับถนัดมือ ถ้าใครสนใจก็กดที่ตะกร้าได้เลยนะ